มาแล้วนะครับผมอ่ะบ่าวอีสาน เป็นคนเปิดแล้วเจ้าไปเนี่ย
ให้เป็นดาราอีกแล้ว
เป็นอะไรอีกนะครับบ่าวอีสานเตรียมนะครับพี่น้อง
ดา รามือนี้พระท่านได้ตัดผม นี่เด้อ
บ่าวนะครับเฮ้ยดูผนึก ผนึกจริงบ่
คือเงียบเงียบน้อยนึงคือปูไอ้ดี <laughs> เงียบเงียบน้อยนึงเจ้าทางนี้ติดอยู่
เอา
บ่เป็นอย่างครับสองอาจจะหลายมือเนาะ
เตรียมนะครับ
แต่ว่าจะตามสัญญา
ว่าตัวเลขจะถูกใจของท่านไหมว่าจะตรงใจกันไหม
ตามสัญญาเนาะครับเนาะ
ครับตามสัญญาช่วงบ่ายๆเราจะมาเปิดซองก็มาเปิดแล้ว
วันที่30แล้วก็วันพระใหญ่ด้วยมื้อนี้วันที่15ค่ำ
ครับ
พี่น้องนี่เด้อครับ
เอาเบิ้งนี่
ของแท้แน่นอนนะครับ
ของแท้แน่นอนบ่
อันนี้เปิดออกมาแล้วนะครับ จะเป็นตัวไหนอย่างไร
มีใส่ไหนบ่
อ่ะนี่เด้นี่ตัวนี้ครับ
มีใส่ไหนมันเด้
อันนี้ซองด้านนอกเนาะบ่มีตัวเลขอ่ะ
พร้อมครับ
มีแต่ว่าเปิดปูดให้วางเหมือนกวนให้พี่น้องเขามา
ใส่
อันนี้คือต้นแบบ
เบิ่งหลายๆพร้อมๆกัน
ฮะ
อันนี้คือต้นแบบที่มาอยู่ในซองนั่นแหละก็คือมาจากตัวเลขเรานี่มันบ่ปู
แชร์เข้าไปเยอะนะครับผม มาถึงแล้วนะครับซอง500,000จะเปิดวันนี้ เปิดแน่นอนครับวันนี้เปิดแน่นอนเปิดแน่นอน
แซลเลขทูป
ปูก็ใจห้อนขึ้นนั้นมาแท้
ปูกับ
เพราะว่า FC โทรหาปูหลาย
FC โทรมาหาปูหลายเนาะ
ปูก็บ่กล้าบอกปูก็บ่กล้าเปิด
ปูกับท่านได้กล้าเปิดเพราะว่า
แต่ว่าปูแล้วว่าเยี่ยมเยี่ยมเบิ่งเอาเด้เพิ่นนะ
เงียบๆเบิ่งโอ้ย
เยี่ยมเบิ่งจังได๋เพิ่นนึกว่าอย่างดีเนาะ
ตัวอย่างดี
เยี่ยมเยี่ยมเบิ่งเด้
เอาพี่น้อง รออีก30ท่านนะครับเด้อรออีกสัก30 ท่าน
ผมมา FC หมู่เจ้าโทรมาว่า
ตัวนี้ล่ะนี่จะไปใส่
เมื่อพวกมันสิไปเอาหลักว่าซั่น ใจเย็นๆโยมซั่นเนาะ
เอามาแล้วครับได้มาแล้วตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ
งวดนี้ขอเปิดดวงด้วยนะครับ
เปิด
หลวงปู่ว่า
อาคารนะครับผม
พวกเจ้าโทรไปหาแอดมินพวกเธอเองที่เขาสิมาเอายามใดเขาสิเอามาให้ยามใดโทรไปบอกเขาที่ละ
เพิ่นโทรหลายอยู่ปูแต่ว่าก็บอกเพิ่นว่าวันที่30บอกวันพระก็จะเปิด
บ่แม่น
ว่าจังซี่บอกเพิ่นอยู่เพิ่นโทรมาหาผมหลายอยู่
เพิ่นโทรไปพวกเธอบ่รับเพิ่นมีแต่ว่า แอดมินมันบ่รับจังซี่แม่นหลวงปู่ว่า
โอ้ถ้ายามนอนก็บ่ได้รับหรอกครับ
เลขธูปของหลวงพ่อรวย637
637
วันนี้วันพระ
นี่เด้อครับเด้อ
วันนี้วันพระนี่
วันนี้วันพระเด้อ
เลขธูปหลวงพ่อรวยนะครับ
637
637เลขธูปหลวงพ่อรวย
ใจห่อนคือกันเด้นี่อยากเปิดคือกันเด้เดี๋ยวนี้
เอาเปิดเอา
อยากเปิดแห้งเหรอเด้เดี๋ยวนี้
ขอบายสารเจ้าเป็นคนเปิดเด้อ
เปิดแล้วเนาะปูเนาะพี่น้องเพิ่นตาโดน
เอารับซอง
ผมก็อยากเบิ่งคือกันนะ
จะเป็นตัวไหนจะเป็นตัวไหน
ให้ปูเอาให้หยิบให้เราอนุญาตหยิบให้ก็ได้หยิบเอาเองบ่คือดอก
เอาเจ้าหยิบเอาหยิบเอานะครับ ให้ปู่อธิษฐาน
ปูอธิษฐานก่อน
ให้ปู่อธิษฐานจิตนะครับ
ให้บ่าวอีสานเปิดที่เราติดคนหมัน
แม้นวายสารเปิด ตอนนี้ให้ปู่อธิษฐานจิต
สาธุครับสาธุสาธุเข้ามาแล้วครับ
จงได้รับแต่ความสุขความเจริญ ให้โชคดีมีชัยกันทุกคนในซองนี้ นะปู่สถานธรรม ขอให้ FC ทุกท่าน จงมีโชคลาภ ในการเสี่ยงโชคลาภ ในงวดนี้ให้สมใจนึกทุกผู้ทุกคนเทอญ อ้อ
มาแล้วนะครับผมอ่ะ บ่าวอีสาน มีคนเปิดแล้วเจ้าไปเนี่ย
อ่ะให้เป็นดาราอีกแล้ว
เป็นอะไรอีกนะครับบ่าวอีสานเตรียมนะครับพี่น้อง
ดารามือนี้พระท่านได้ตัดผมคือเก่าครับ
ใครยังไม่ได้ส่งดาวก็ส่งดาวมานะครับวันนี้เอา บ่าวนะครับเฮ้ยดูผนึก
เด้อ
จริงบ่
คือเงียบเงียบน้อยนึงคือปูไว้ดี <laughs> เงียบเงียบน้อยนึงเจ้าทางนี้ติดอยู่
เอา
อ่ะบ่เป็นหยังครับสองอาจจะหลายมือเนาะ
เตรียมนะครับ
แต่ว่าตามสัญญา
ว่าตัวเลขจะถูกใจของท่านไหมว่าจะตรงใจกันไหม
ตามสัญญาเนาะครับเนาะ
ครับตามสัญญาช่วงบ่ายๆเราจะมาเปิดซองก็มาเปิดแล้ว
วันที่30แล้วก็วันพระใหญ่ด้วยวันนี้วันที่15ค่ำ
ครับ
พี่น้องนี่เด้อครับ
เอาเบิ้งนี่
ของแท้แน่นอนนะครับ
ของแท้แน่นอนบ่
อันนี้เปิดออกมาแล้วนะครับจะเป็นตัวไหนอย่างไร
มีใส่ไหนบ่
อ่ะนี่เด้นี่ตัวนี้ครับ
มีใส่ไหนมันเด้
อันนี้ซองด้านนอกเนาะบ่มีตัวเลขอ่ะ
พร้อมครับ
มีแต่วันที่
เอาซาซาด้วยครับบ้าซาซา
พร้อม
ซาซาสาธุสาธุพี่น้อง ถ้าตัวเลขตรงใจ ให้พิมพ์ว่าสาธุสาธุเฮงๆรวยๆนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
โอ้ยใจที่ขาด
ให้แอดมินเบิ่งก่อน <laughs>
โอ้จ่องก็มาเลยเหรอ
พี่น้อง
เป็นไหนถึงใจวะตัวเลขอ่ะ
เอาเบิ่งมือ
อียังไหนยังไหน ห้า
เดี๋ยวให้พี่น้องรอเบิ่งหน่อยให้พี่น้องเขามาเบิ่งจักหน่อยก่อน
เด้ ว่า
5
ห้า
นี่ยังไง5
7 4เห็นบ่ ยังวะ
อ่ะเบิ่งแต่พี่น้องสิได้ <laughs> มันลีลาอีกแล้วสิไปเอาเบิ่งเลยครับ
เอาพี่น้องเอาทีเดียวเลยว่ะ
เต็มเอาทีเดียวเลยครับ
เอานะครับ
ตัวเลขมีแค่นี้นะครับ
นั่นโทรมาอีกแล้ว
อย่าเฝ้าโทษเด้อพี่น้องให้
โอ้ยโทรมาอย่างนั้นอีกคนเดียวเนาะเอา พี่น้องเลย
เอารับเพิ่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องทั้งเพจ จะเพิ่มโทรเข้ามาได้ครับเด้อ
โอ้มาซอยอย่างนี้ เอาละครับ ให้แล้วครับไลฟ์สดอยู่ครับคงไลฟ์สดอยู่เด้อ
ดูในไลฟ์สดทางเพจนะครับผม
ดูทางไลฟ์สดเลยครับทางเพจไอพอง
มันบ่นิ่งอะ
99 แล้วก็ ดูทางเพจไอพอง99นะครับไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ
เขาบ่เห็นดอกกันที่อยู่บุจักยึกยักมันบ่นิ่ง
ครับครับ
จังสี่ละปูลังเทียถ่ายเพิ่นก็ว่า ไม่ใช่มืออาชีพถ่ายไม่เป็นเพิ่นว่าลังเทียก็จังสี่ละมือหนึงเฮ็ดอันนึงมือหนึงก็ถือกล้องมันก็สั่นมันก็อันนั้นเนี่ย
นั่นแหละ มีหลายคนเขาโทรมาหาหลวงตาหลวงปู่ว่า
นะครับ
ดู แต่แป๊บเดียวระวัง
โอ้ให้เบิ้งโดนเหรอเดี๋ยวนี้ปู
โดนไหมครับเนี่ยถือว่าโดน
บ่แม่นเธอน่ะถือโดนแต่ว่ากล้องเธอมันบ่นิ่งน่ะมันก็เลยเห็นแค่แวบเดียว
ก็แวบเดียวผมคือเอาอย่างนี้เดี๋ยว
เฮ็ดมันเห็นเต็มจอว่าท่านเอา
ขออนุญาต
เอา
อธิบายหน่อยนึงเนาะ
ครับ
ครับขออนุญาตอธิบาย
เอา
FC ทุกท่านนะครับผม เวลาโชว์ตัวเลข จะไม่ให้โชว์นานนะครับทาง YouTube หรือว่าทางเพจ
ผิดกฎ
เพราะว่าผิดกฎนะครับผิดกฎ
เขาครับ
แล้วก็เห็นเวลาแอดมินถ่ายสายไปสายมา นั่นก็คือหลบตัวเลขนะครับให้ดูแวบๆนะครับถ้าดูไม่ทันก็ค่อยมาดูใหม่ นะครับอันนี้ถือว่าให้ดูนานแล้วนี่ ถือว่าให้ดูนานแล้ว
มันคือจังเปิดเพลงมีลิขสิทธิ์นั่นแหละครับถ้าเขาเปิดเพลงเดียว
นะครับ
มีเสียงเพลงเดียวนี่ติดลิขสิทธิ์ทันทีแต่ว่าถ้าเอาเพลงสามทีเพลงเข้าไปมั่วสุมกันอยู่หัน ไม่ติดลิขสิทธิ์พี่น้องอ่ะนี่เพราะว่า ทั้ง AI ของ YouTube เนาะเป็นจับตรงนั้นนะครับ
เอาเป็นไงครับบ่าวอีสาน
อันไหนมีลิขสิทธิ์ไม่มีลิขสิทธิ์ แต่ว่าอธิบายอย่างไรแล้วครับเพราะแบบนี้
อันนี้อันตัวเลขถึงๆมันกลมไหมเนี่ย
ตัวเลขข้างบนนี้หมายถึงว่า ที่มาของ
เออที่มา
หอยซอง
ตรงนี้
ของหวยซอง
ของหวยซอง แต่ตัวเลขทั้งหมดจะเป็นตามนี้นะครับ
ตามนี้คัดออกมา
แต่ที่หลวงปู่
คัดออกมาให้
คัดออกมานะครับทุกงวด งวดก่อนหลวงปู่ไม่ได้ให้แบบนี้หลวงปู่เขียนมาให้เลย แต่งวดนี้พิเศษเลยนะครับถ้า FC นะครับอยากจะ จับเอาเองนะครับ ปูบอกว่าในนี่มันว่าปู
อยู่ในหันล่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่ถูกล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอันปูจับให้นี่คือปู
คัดแล้ว
คัดแล้ว ได้แค่นี้นะครับ748 27แล้วก็71 71ก็จะออกดูแต่ปู
748
เธอเคยเห็น3883มันออกแล้วออกอีกบ่ครับ
ครับ
บอกเรียนที่เสือโอ้เด็ก
ครับ งวดนี้นะครับเป็นการพิสูจน์ว่าตัวเลข748นี่จะออกแท้บ่เพราะว่า
นะ
ตัวเลข748นี่เป็นตัวเลขที่ออกยากเป็นตัวเลขอาถรรพ์
48นี่ออกง่าย
ครับ48 748เป็นตัวเลขอาถรรพ์นะครับ ที่จะออกยาก ครับออกยากอีหลีตัวเลขชุดนี้
เดี๋ยว
748แต่ว่างวดนี้ว่าแน่นะครับ748 2ตัวตัดเอาเองเด้อ ก็จะเป็น48 78 74นะครับ3 ตัวบน
บอกเพิ่น
2ตัวล่างก็มี27 71
รักตัวไหนชอบตัวไหนให้คุณโยมแนะนำ
สามตัวนี่เนาะ
ครับ
74จังสี่ก็ได้เนาะ
ครับ
78จังสี่ก็ได้เนาะ
ครับ
48จังสี่ก็ได้เอาพี่น้องก็มันก็มีถ้า
แม่นแค่นี้แหละ เอาซองขึ้นมาให้เพื่อนเนี่ยว่ายกซองอย่างมันซอง500,000 บอน
อ๋อของแท้แล้วนี่
นี่ครับซอง500,000
ของแท้ 1,000% ครับ
ซอง500,000เด้อเปิดแล้ว ทุกคนที่ยังรอคอย
พระเอกปวด
รอติดตามนะครับ
พระเอกปวดแขนมาเด้อนี่
โอ้ย
นกโดนนี่
ปวดแขนไม่แท้
เอาพี่น้องไปเบิดแล้วว่าได้ตัวเลข
ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไปครึ่งนึงแล้ว ได้ตัวเลข
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แมน ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดนะคะเงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง